สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WELANDPROperty นะครับ คุณรู้หรือไม่ว่าลักษณะที่ดินที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ
เราจะมาคัดลักษณะแปลงที่ดินตามหลักฮวงจุ้ย วันนี้จะมีด้วยกันสี่ประเภท แบบที่หนึ่งเป็นแปลงที่ดินรูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งแปลงที่ดินรูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้เป็นแปลงที่ถูกลักษณะฮวงจุ้ยเป็นอย่างยิ่ง เหมาะสำหรับทำเป็นที่อยู่อาศัย ทำให้ผู้อาศัยมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิต มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซึ่งส่วนใหญ่แปลงที่ดินจัตุรัสมักเจอในรูปแบบของบ้านเดี่ยว โรงงาน หรือบริษัท แบบที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ด้านกว้างและยาวไม่เท่ากันถือว่าเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ ทำให้ผู้อยู่อาศัยอยู่ดีกินดี มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิต หากเลือกได้ให้เลือกที่ดินจัตุรัสก่อน น้ำหนักคะแนนที่ให้คือ หนึ่งร้อย แต่หากจะเลือกรองลงมาก็เป็นแปลงที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า น้ำหนักคะแนนอยู่ที่ แปดสิบ และส่วนใหญ่แปลงที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้า มักเจอในรูปแบบของทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม ตึกแถว หรือบ้านเดี่ยวก็ได้ที่มีหน้ากว้างแบบที่สาม ซึ่งเป็นแบบที่ค่อนข้างหายากและพบได้น้อยมากๆ นั่นคือแบบรูปร่างวงกลม เป็นลักษณะที่ดินที่ดีมากๆ ไม่มีเหลี่ยมมุมพิฆาตตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งเอื้อต่อการไหลเวียนของพลังงานอยู่ตลอดเวลา อยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย และก้าวหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หากใครอยากจะได้ที่ดินวงกลมจริงๆ ก็ให้ซื้อที่ดินจัตุรัสหรือผืนผ้ามา และล้อมที่ดินเป็นวงกลม ก็ทำได้เช่นกัน และแบบสุดท้ายก็คือรูปร่างสามเหลี่ยม มันจะมีมุมแหลมที่ทิ่มแทงพิฆาตเข้าหาตามลักษณะฮวงจุ้ยถือว่าไม่ดี แต่ก็ใช่ว่าจะแก้ไขไม่ได้นะครับ สามารถนำมาแบ่งซอยเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ให้ถูกต้องตามลักษณะฮวงจุ้ยได้เช่นกัน
พอจะทราบไปแล้วนะครับว่าลักษณะแปลงที่ดินที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยเป็นยังไง หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับลักษณะแปลงที่ดิน ทักแชทมาได้ทุกช่องทางของ WELANDPROperty ขอบคุณครับ